พี่น้อง Ning กะอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ คือมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ Ning ก็ได้สั่งของจากอิเกียมานะคะทุกคน นี่ เมืองไทยทุกวันนี้สะดวกสบายนะคะ สะดวกสบายจ้ะพี่น้อง เฮาสั่งของอิเกียมาบ้านจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาส่งฮอดบ้านเลยจ้ะพี่น้อง คือ Ning ตอนที่ Ning สั่ง Ning ก็อยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ Ning ก็สั่งอยู่เมืองนอก จ่ายตังค์จ่ายหยังเรียบร้อยอยู่เมืองนอกจ้ะพี่น้อง ก็เพียงแต่ว่าเฮาให้ที่อยู่คนอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็จะมาส่งให้ถึงบ้าน Ning กะจ่ายให้เพิ่นประกอบให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็จะมาประกอบให้เฮาอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง Ning ก็เคลียร์โต๊ะออกเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่จะให้เพิ่นเอาของมาประกอบจ้ะ นี่จ้ะ ก็คืออิเกียเมืองไทยนี่คือสะดวกสบายมากนะคะ เฮาสั่งมาจากเมืองนอกเลยพี่น้อง เฮาจ่ายเงินจ่ายหยัง เฮาสั่งของจากเมืองนอกเลยจ้ะ แล้วก็ให้ที่อยู่เพิ่นจ้ะพี่น้อง ให้ที่อยู่เพิ่น ให้คนอยู่บ้านรับจ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นก็จะประกอบให้ ประกอบให้บริการให้ทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ Ning ก็เปลี่ยนโซฟาใหม่ให้คนเฒ่านั่งจ้ะพี่น้องนี่ เปลี่ยนโซฟา สั่งเก้าอี้มานั่งเล่นนะคะ นี่จ้ะ สะดวกสบายมากนะคะ ค่าส่งก็บ่ได้แพงเด้อพี่น้องเด้อ ค่าส่งก็ถูกๆ แล้วก็ค่า เฮาก็ต้องจ่ายค่าเพิ่นประกอบนำเด้อพี่น้องเด้อ ค่าเพิ่นประกอบนี่ 1,000 บาทจ้ะพี่น้อง แล้วก็ค่าส่งแค่ 1,900 เองพี่น้อง นี่จ้ะ ไม่ได้แพงนะคะ ค่าส่งค่าประกอบนะคะ นี่จ้ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่พักขา โต๊ะ นี่จ้ะ Ning กะสั่งมาไว้นั่งเล่น นั่งเล่นนอกบ้านนี่จ้ะพี่น้อง นั่งเล่น นี่จ้ะ ชุดนี้ก็คือจะสั่งมาไว้นั่งเล่นหม่องนี้นะจ้ะพี่น้อง นี่ นั่งเล่นในหม่องพักผ่อน ที่พักผ่อน ศาลาริมน้ำเรานะคะ นี่จ้ะ ก็จะสั่งมาไว้นั่งเล่น ยามอันนั้นมาเฮาก็เอาออกมานั่งเล่นจ้ะพี่น้อง นี่ ของอิเกียทั้งหมดเลยนะคะ นี่จ้ะ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ Ning ก็ได้ให้เพิ่นมาอันนั้นลงโซลาร์เซลล์ให้จ้ะพี่น้อง นี่ มาพร้อมกันจ้ะพี่น้อง อันอิเกียกับโซลาร์เซลล์เพิ่นมาลงของให้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็คืออันดับแรกก็คือเฮาได้เจาะน้ำไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะได้เจาะน้ำแล้วเรียบร้อย เฮากะติดต่ออันโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นมาติดตั้งให้จ้ะพี่น้อง ก็บ่ยากเนาะจ้ะเนาะ นี่เบิ่งวิธีเพิ่นอันนั้น ต่ออันสาย ต่อสายน้ำน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ลงให้จ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นกะจะเฮ็ดแผงตั้งแผงให้เฮาเรียบร้อย เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะพี่น้อง แค่เฮาเจาะน้ำไว้ท่าเพิ่นซื่อๆ จ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็จะมาวัด ว่าจะลงท่อเท่าใด มันจั่งจะพอดีกับน้ำ แล้วก็วัดว่าอันแรงโซลาร์เซลล์เฮาสิถึงส่ำใดนะจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จัดการให้เฮาเองจ้ะพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหยังจ้ะ สะดวกสบายนะคะ นี่เฮาก็แค่มีหน้าที่เจาะน้ำไว้จ้ะพี่น้องนี่ อันดับแรกก็เจาะน้ำไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง เจาะน้ำนะคะ เราก็เจาะลงลึกนะคะ เจาะลงเลิกอยู่พี่น้อง เพราะว่าเจาะเผื่อไว้ซื่อๆ ดอกจ้ะพี่น้อง Ning เจาะน้ำอันนี้ 72 73 เมตรเด้พี่น้อง นี่จ้ะ แต่ว่าน้ำน่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 30-40 เมตรก็ถึงแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เจาะ เจาะ เจาะลงไปเลิกนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ลงท่อเลิกขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าลงท่อเลิก มันก็น้ำก็จะขุ่นจะหยังจ้ะพี่น้อง เฮาจะเอาแบบว่าพอดีพอดีเนาะ แต่ว่าช่างโซลาร์เซลล์เพิ่นก็จะเบิ่งให้เฮานะจ๊ะพี่น้องว่า แรงน้ำ แรงโซลาร์เซลล์ แรงหยังถึงส่ำใดเนี่ยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็ดูแลให้เราทุกอย่างนะคะ เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหยังจ้ะพี่น้องนี่ เฮาก็มีหน้าที่อันถ่าใช้น้ำจ้ะ นี่ รอใช้น้ำ ถ่าใช้น้ำอย่างเดียวจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นจัดการให้ เพิ่นเบิ่งระดับน้ำให้ เพิ่นเบิ่งระดับให้ทุกอย่างจ้ะ ระดับที่ว่าอันแรงโซลาร์เซลล์ ระดับน้ำ เพิ่นจะต้องไปนำกันได้นะจ๊ะพี่น้องนี่ เพิ่นก็จะเบิ่งให้ วัดให้ เพิ่นก็จะเฮ็ดให้เบิดทุกอย่างนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเพิ่นเอาท่อ แล้วก็สายเนาะจ้ะเนาะ คือว่าโซลาร์เซลล์อันนี้นะ Ning เอาแบบว่าโซลาร์เซลล์ด้วย แล้วก็เอาสองระบบนะคะ มันก็จะเป็นระบบแบบว่าใช้ไฟฟ้าได้นำนะจ๊ะพี่น้องนี่ เผื่อเหตุฉุกเฉิน เราอยากใช้ไฟฟ้า เฮาก็จะใช้ไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ก็คือจะเป็นโซลาร์เซลล์สองระบบนะคะ ระบบอันไฟฟ้ากับระบบแสงแดดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากเฮาจะเน้นใช้แสงแดดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่ฉุกเฉินอีหลีเฮาก็จะบ่ใช้ไฟฟ้าว่ะ แต่ว่าเฮาก็ติดตั้งสองระบบไว้จ้ะ นี่จ้า ก็คือน้ำไหลแล้วเด้อพี่น้อง นี่ น้ำใสใส นี่ ไหลเต็มมากเลยนะคะ นี่แผงโซลาร์เซลล์ เฮาใส่สี่แผงจ้ะพี่น้อง นี่ ลองใส่เบิ่งก่อนจ้ะ กะอันนั้นจ้ะพี่น้อง กะเป็นช่วงที่ทดลองนะจ้ะพี่น้อง นี่ น้ำไหลแรงไหลค่อย นี่เฮาก็ต่ออันนี้นะพี่น้อง ต่อโซลาร์เซลล์มาลงบ่อจ้ะพี่น้อง นี่ ลงบ่อนะคะ เราจะลงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้น้ำมันไหล แล้วก็ให้ปลาเขาได้มีออกซิเจนหายใจด้วยนะคะ นี่ทำแบบนี้นะคะ นี่จ้ะ ปลาหลายหลายเด้พี่น้องในสระนี่ ปลาหลายแล้วก็หลายชนิดพร้อมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหนิงก็ขุดคลอง คลองรอบๆ นี่ก็สามสี่คลอง แล้วก็คลองยาวไปอีก หลายคลองพี่น้อง ซึ่งปลาน่ะจะไปได้เบิดทุกคลองพี่น้อง นี่จ้ะ แต่ว่าเฮาจะลงโซลาร์เซลล์ในบ่อนี่พี่น้อง ลงไปนะคะ เอาน้ำลงบ่อนี่ แล้วก็ให้เขาไหลไปตามคลองนะจ๊ะพี่น้อง ซึ่งโคกหนองนานี่จะมีอยู่ 20 ไร่เด้อพี่น้องเด้อ ก็จะเฮ็ดคลอง เฮ็ดคลองไปเรื่อยๆ มีบ่ออยู่หกบ่อ ห้าหกบ่อนะคะ บ่อใหญ่ๆ แบบนี้นะคะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นคลองจ้ะ จ้า โซลาร์เซลล์ก็จะต่อน้ำจ้ะพี่น้อง ต่อน้ำเข้าสวนนะคะ เฮาก็ซื้อแป๊บมาต่อน้ำเข้าสวนจ้ะพี่น้อง แป๊บอันนี้จะอันนั้นฝังลงดินอยู่นะคะทุกคน นี่จ้ะ ก็คืออันเฮาก็ทยอยเฮ็ดนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าเพื่อความสวยงามเราจะฝังท่อลงดินเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า เฮาก็จะต่อน้ำมา เพื่อที่จะรดผักนะคะ นี่ซื้อสายยางซื้อหยังมาต่อจ้ะพี่น้อง นี่ สายยางเฮาก็ซื้อยาวอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาผักเฮาเนาะ มีหลายหม่อง ผักเฮา เฮาปลูกยาวจ้ะพี่น้อง ซื้อสายยางมา 70-80 เมตรเด้นี่ สองอันต่อกันนี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า เฮาก็จะมารดน้ำ รดน้ำผักที่แบบว่าผักเขายังไม่โตเนาะ เราก็ต้องให้น้ำแบบว่าใกล้ชิดนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้ก็แค่เริ่มต้นเด้อพี่น้อง เฮายังบ่ได้ระบบแบบว่า ตั้งระบบ บ่ทันได้ต่อแป๊บตั้งระบบแบบว่าเฮ็ดน้ำแบบว่าดีๆ นะจ๊ะพี่น้อง เฮาก็ใช้แบบนี้ไปก่อนจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะปรับปรุงอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะปรับปรุง เดี๋ยวคนอยู่บ้านเพิ่นก็จะซื้อแป๊บซื้อหยังมาต่อน้ำหม่องนั้นหม่องนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็จะเฮ็ดระบบน้ำเองจ้ะ ทำระบบน้ำหมุนเวียน เดี๋ยวเพิ่นก็จะเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ บักกอกน้ำ บักกอกน้ำดกดกพี่น้อง เบิ่งจ้ะ แซ่บคัก นี่จ้ะ คือระบบน้ำเฮากะเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลงโซลาร์เซลล์ใหม่ๆ เฮากะบ่ทันได้เฮ็ดแบบว่าระบบอื่นๆ นะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวระบบอื่นๆ เราก็จะตามมานะคะ เราก็จะค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ นะ ก็คือจะเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็อย่างว่านะคะ มันจะทำวันเดียวให้เสร็จทุกอย่าง มันก็ไม่ใช่เนาะ นี่จ้ะ ก็ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปจ้ะพี่น้อง ค่อยๆ ต่อไปจ้ะ แต่ว่ามันก็ดีว่าเฮาได้พัฒนาไปเรื่อยๆ นะจ๊ะพี่น้อง นี่ ใส่โซลาร์เซลล์เฮากะจะได้มีน้ำใช้เรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง โซลาร์เซลล์เฮาก็จะเน้นเอาน้ำลงบ่อนะคะ เอาน้ำลงบ่อ เพื่อที่หน้าแล้งในคลองเราจะได้มีน้ำเนาะ นี่จ้ะ นี่เฮาก็ได้หดผักนำนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ด เดี๋ยวก็ได้ต่อระบบน้ำใหม่จ้ะพี่น้อง จะได้ต่อระบบน้ำใหม่ นี่จ้า เฮาก็ซื้อปลามาปล่อยแบบว่า ปล่อยเรื่อยๆ นะจ๊ะ แบบปล่อยๆ นะคะ เรามีหลายบ่อหลายคลองนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ อย่างที่หนิงบอกเนาะจ้ะเนาะ บ่อมีอยู่หกบ่อจ้ะพี่น้อง บ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็จะปล่อยปลาไปนำเรื่อยๆ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ปลากะมีหลายชนิดเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ ทั้งปลาแบบว่าเฮาซื้อมาปล่อยนำจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปลาธรรมชาติจ้ะพี่น้อง ปลาช่อน ปลาซิวนะคะ จ้ะพี่น้อง ปลาก็ยังบ่ใหญ่ดีจ้ะพี่น้อง ปีหน้าน่าจะได้เผาแล้วนะคะทุกคน ปลานี่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าพวกปลาช่อน ปลาธรรมชาตินะ เพิ่นใหญ่แล้วเด้พี่น้อง ได้กินแล้วจ้ะ เบิ่งพี่น้อง บักเขือ นี่กำลังออกดอกกะหลายนี่ โอ้ย บักเขือหน่วยส่ำบักพร้าวพี่น้อง ป๊าด บักเขืออีหยัง บักเขืออีหยังเจ๊
มะเขือภูพะ อิหยังดอก มะเขือภูพาน
มะเขือภูพานว่าซั่น หน่วยใหญ่ว่าส่ำบักพร้าวนี่พี่น้อง ป๊าด บ่เคยเห็นจักเทื่อ นี่จ้ะ ต้นทุเรียน อันนี้ต้นมะตูมบ่ ต้นมะตูม อันนี้ก็จะเป็นบักเขือ บักเขือธรรมดา เขือเปราะบ้านเรานะคะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็น อันนั้นพี่น้อง เฮ็ดอันจะปลูกอัน พวกบวบพวกหยังที่เพิ่นแบบว่าเป็นแบบว่าเป็นเครือนะ เป็นเครือเป็นหยังนะจ๊ะพี่น้อง ให้หน่วยเพิ่นห้อยตรงเตงนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่บักบวบ บักบวบก็เป็นหน่วยแล้วเด้ นี่ได้กินแล้วพี่น้อง นี่ นี่ล่ะจ้ะ ก็จะเฮ็ดให้เพิ่นเลื้อยขึ้นไปจ้ะพี่น้อง สุกจ้ะสุกนี่ โอ้ย หน่วยนี่เหิม หน่วยนี่สุกพี่น้อง นี่ พาเก็บบักหุ่งสุก สุกจ้ะสุกนี่ นี่สวนหอมจ้ะพี่น้อง สวนหอม นี่จ้ะ สวนหอมเบิ่งเนี่ย มาฝั่งนี้ก็สวนหอมได้พี่น้อง นี่ ฝั่งนี้ข้ามถนนมาก็จะเป็นสวนหอมนะคะ นี่จ้ะ สวนหอมจ้า นี่ ที่เป็นถุงพลาสติกนี่บ่หยังได้พี่น้อง ปลูกต้นไม้ไว้ แล้วก็ไม้ไว้นะจ๊ะ ย้านงัวย้านควายมาแล่น อันนั้นจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง Ning มาอยู่บ้าน Ning มาบ้าน มาเยี่ยมบ้าน กะอันนั้นเนาะ มีกินบ่อึดบ่อยากดอกจ้ะพี่น้องนี่ สวนหอม นี่จ้า Ning ก็จะเฮ็ดระบบน้ำไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คือเราทำคลองทุกที่เลยนะคะ Ning กะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบางหม่องน่ะ เป็นแบบว่า ต้นไม้เขาเริ่มใหญ่แล้ว มันแนมบ่เห็นคลองแล้วนะจ๊ะพี่น้อง